เสียงเปิดเขมรทัพแตก ฮุนเซนสติหลุดกลางที่ประชุมทหารยอมแพ้ต่อหน้า ข่าวนี้กำลังสั่นสะเทือนทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เสียงข่าวต่อเนื่อง รายงานด่วนเข้ามาจากกรุงพนมเปญ แหล่งข่าวภายในกองทัพยืนยันว่าหน่วยทัพหลักของกัมพูชาได้ล่มสลายอย่างสิ้นเชิง หลังจากการปะทะที่แนวชายแดนตะวันตกเมื่อคืนที่ผ่านมาเสียงระเบิดดังต่อเนื่องนานหลายชั่วโมงก่อนที่ทหารจำนวนมากจะโยนอาวุธและยอมแพ้ต่อหน้ารายงานเพิ่มเติมระบุว่าฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชาถึงกับระเบิดอารมณ์กลางที่ประชุมรัฐมนตรีภาพจากภายในแสดงให้เห็นว่าเขาตบโต๊ะอย่างรุนแรงและตะโกนใส่ นายพลระดับสูงว่า พวกเจ้าทำให้ประเทศอับอาย เสียงพยานเล่าว่าบรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความเงียบงัน บางคนถึงกับหลบตาบางคนรีบโทรศัพท์หาครอบครัวขณะการประชุมยังไม่จบในแนวรบตอนเหนือ ทหารหลายร้อยนายถูกล้อมไว้โดยฝ่ายตรงข้ามบางส่วน ตัดสินใจยอมแพ้ โดยไม่มีการยิงแม้แต่นัดเดียวมีคลิปวิดีโอหลุดออกมาแสดงให้เห็นทหารเข็มรถอดเสื้อเกราะและชูธงขาวกลางสนามเพราะทางฝั่งประชาชนในพนมเปญเกิดความโกลาหลทันทีเสียงไซเรนดังทั่วเมืองมีรายงานว่าหน่วยพิเศษ ถูกเรียกกลับไปป้องกันทำเนียบนายกรัฐมนตรีแหล่งข่าวบางรายเผยว่าฮุนเซน ถึงกับไม่สามารถควบคุมสติได้ต้องให้เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดข่าวแพร่สะพัดไปทั่วสื่อออนไลน์ของกัมพูชาเขมรทัพแตกขึ้น เทรนด์อันดับหนึ่งในเวลาต่ำกว่าสองชั่วโมงผู้คนแห่แชร์คลิปวิดีโอและภาพจากแนวหน้าบางคนเชื่อว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์กัมพูชา ขณะเดียวกันรัฐบาลเพื่อนบ้าน ในภูมิภาคอาเซียนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดมีการเรียกประชุมฉุกเฉินภายในเพื่อหารือถึงเสถียรภาพในภูมิภาคเสียงจากผู้เอ ชิยูชาระบุว่าถ้าฮุนเซนควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ผลลัพธ์อาจเกินคาดคิด สถานการณ์ในกรุงพนมเปญยังคงตึงเครียดประชาชนแห่เข้าซื้ออาหารน้ำและเชื้อเพลิงตุนไว้ถนนสายหลักถูกปิดบางส่วนทหารตั้งด่านตรวจเข้มข่าวลือเรื่องการปฏิวัติกำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็วค่ำคืนนี้ทั่วเมืองเงียบผิดปกติแต่ในโลกออนไลน์กลับเต็มไปด้วยเสียงคนถามว่ากัมพูชากำลังจะเปลี่ยนผู้นำใช่หรือไม่ ไม่มีใครตอบได้ในตอนนี้แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดกองทัพเขมรแตกจริงและฮุนเซนกำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ทางการเมืองเสียงปิดข่าวนี่คือรายงานพิเศษจากทีมข่าวเอเชียติดตามสถานการณ์กัมพูชาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะรายงานทุกนาทีของความเปลี่ยนแปลงที่อาจเขย่าอาเซียนทั้งภูมิภาค